Hello.
Hello. How are you?
What's up? อากาศดีนะเนี่ย เมื่อยเนี่ยเมื่อยเนี่ยเมื่อยเนี่ย
ดูดิ เดี๋ยวพี่จอดนี่เลย
วิ่งจะมาพัทยา แต่ก่อนที่จะถึงที่มันเป็นพัทยาเหนืออะไรซ้ายมือขวามือแต่ว่า
เราต้องเตรียมแป้งเจิมอะไรให้หลวงพ่อเปล่า
เตรียมดิเตรียมดิ เจิมอ่ะ
มีเปล่า
แป้งเจิม ใช่ จะให้ช่วยนะบอกกันนะฟาง
จะมีแป้งเจิม
26หัวหินน่ะให้ไปเติมนั้นแล้วเจ้าวาดเข้าไปด้วย
ครับ
เรื่อย26ก็เลื่อนมา30มาเจอเราพอดีเลยก็เลย เอาในนี้นะครับได้
อ๋อเรื่องของร้านไปไหนวะ
ไม่เป็นไรปล่อยเขาอ๋อมีรถเอลง
จ๊อบเอาขันน้ำมนต์ในรถหลวงพ่อไว้หน่อย
ให้เอลงมาหิ้วกระเป๋ามาเลย กระเป๋าดำๆให้เอล
ไปนั่งไปนั่งไปนั่งก็หลบอะไรตรงนั้น
เวลาก็นั่งก่อนนั่งก่อน ยังไม่ได้เวลานั่งสบายๆก่อน
จริงว่าเอาเดี๋ยวต้องพาไป survey หน่อยแล้วเนี่ย
คดีส่อง ก็มาพัฒนาจากเนินเขาธรรมดา
โอ้โห กำนันชาติแก เคยคุยแกป่ะ
ไม่ใช่พระเหรียญนี่พระหลวงพ่อนี่ นั่งให้มันเรียบร้อยหน่อย
อะไร โดนดุอีกเดี๋ยวไรเดี๋ยวไม่ให้พักอยู่นี่เนี่ยมาส่องพระอยู่นี่
สนุกหลวงพ่อหนูสองทั้งวัน
นะ
นู่นไงนู่นไปกระบะนึงวางเนี่ย
ได้สีด้วยนะเดี๋ยวนะ
เฮงโชคดีอย่าเจ็บอย่าจนแค่เนี้ย
ก็ไม่เกิดไป
ขอเยอะไปป่ะ
ขอแค่นี้เอง
เอาแค่นี้เองอ๋อ
โยมจุดไหม
ไม่ไหวหลวงพ่อไม่ไหวหรอกครับ
ไม่ต้องหาจ้ะ
ถือว่าเมื่อเช้าไปแล้วครับหลวงพ่อ
บูชาพระ ไหว้พระแล้วก็รับศีล ว่า อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ
สมาทานศีลมายังพันเต
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทา
ติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงย
วินาสายะ
ปริตัง
พุทธมังคลัง
วิปติ
ปฏิหายะสัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพพยะ
วินาสายะ
ปริ
ปริตังพุทธมังคลัง
วิป
วิปติปฏิหายะ
สัพ
สัพพสัมปติสิทธิยา
สัพพโรคะ
สัพพโรคะวินาสายะ
ติดแล้วไม่ดับติดให้ติดได้ติดได้ อย่าติดเทียนแล้วไม่ดับ ได้ วางนี้นะ
ยกเคมันผ้า
เอาค่ะตั้งใจ ฟังเจริญพุทธมนต์ ลองมาเทียนที่มันจะได้ไม่ดับ ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตาปริตังพนัน ตุทีเประเทยคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเคเต ธัมมัสสวนกาโลอยัมภทันตาโมการัสเสเชนาวิธิมิโหมิเตชวาเยอนุตตรังธรรมจักกังปวัตติตังอปติวัตติยังสัมมเนนวาพรหมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวาเตปิตุเมนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะอุตรัสมิงทิสาภาเกสันติยคามหิติกาเตปิตุมเห อนุรักขันตุอโรคเยนะสุเขนะจะปุริมาติสังทตระโททักขิเนนะวิรุณโค วิคตามิโทเอตังสติงอธิทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจะอนุปคัมมติลวาปฏิกัมมันตุภูตานิโสหังนะโมภะคะวะโต นะโมตัสสะนังสัมมาสัมพุทธานังภูเรนตัมโพธิสัมภาเรนิพัตตังโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกัตวาโมโลจรติเอสนาเปตยัญจักขุมาเอกราชานิสวันโนปทวิปภาโสตังตังนะมัสสามิหริตวันนังปทวิปภาสังตยัจจกุตาวิหเรมุรติงเยพระมนาเวทคุสัพพธัมเมเตเมนะโมเตชมังปาลยตุวิโรเมธังกโรมหายโสสรนังกโรทีปังกโรชุตินทโรโกดัญโยชนะปาโมโคมังกโลทายโกกกูสันโทสตะวาโหโกนาคมโนรนันชโหกัสสโปสิริสัมปันโน โคตโมสักยปุงคโว เอเตนะสัจวัชเชนะโสติเตโหตุตัปปทาเอกัสมิงสมเยนะโทโมคลานันจะกัสสปังกิลาเนทุกิเตติตวาโพชังเก สัตเตสยิเตจตังอภินันทิตวาโรคามุจิงตุตังคเนเอเตนะสัจวัชเชนะ โสติเตโหตุสัพพทาเอกทาธรรมราชาภิเคลัญเยนาภิปีลิโตจุนเตเรนะตัญเยวพนาเปตวานสาทรังอวมังคลัญจะโยจามนาโปสกุณัสสัทโทปาปะกะโหทุสุปินังอากันตังสังฆานุภาเวนะวินาสเมนตาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันดิติโกอากาลิโกเอหิปติโกโอปนยิโกปัจจุตรังปุญญาเขตังโลกัสสาติภาหุงสหัสมภินิมิตสาวุทันตังสีเมกรังอุดิตโครัสเสนมารังดานาดิธรรมวิธินาจิตวามุนินโททินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงกชวรังอติมัตตภูตังทาวกิจักขมัสนีวัตุทารุนันตังอานิกัตวานะกัตถมุทรังอิวคัพพินียาจินจายะทุตวจนังชนะกายมัชเชตันเตนะโสมะ ชยันสุชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปกเรปิเตเกสัพพพุทธานังอคปโต รักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังพสังฆานุภาเวนะสทาโสธีภวันตุเต พุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะสพเพเตโรคาสพเพเตพยาสพเพเตอันตรายาสพเพเตปัตตุเตตุนิมิตาสพเพเตสุนัตตันตุสพเพชนาภหุชนาอิทิวาปุริสาวาเสถีวาเสถินีวาอาคัจฉันตุอาคัจฉายะนะชาลิติสภาทิติภวันตุเต
พ่อถวายก่อนเลยนะครับ
ได้
แล้วก็จะได้
โอเค
กดน้ำเลยนะ
ครับ
กดน้ำ
ฟัง
อาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังเรนตุสังกปา จันโดปนรโสยธามณิโชติรโสยธาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนสีลิสานิจัง พุทธพลังสาอัฏฐลธาสุขิตาวิรุณหาพุทธศาสเนอาชยสิทธิธนังลาภังโสทีภาคยังตุขังพลังสิริอายุจะวันโนจะโภคังวุฒิจะยัตวาสตวัสสาจะอายุจาชีวสิยาเวลาโสกาสตุจุปัทวาเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโต นะโมสมาธิครูบาจริยังอิติปิโสภควาฤกษ์งามยามดี พระจันทร์เรืองศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะปัญจพุทธานามามิหังพุทธังรักษาธรรมังรักษา สังฆังรักษาอินทเทโวสโตระเคสุรขันตุอาโรคเยนะสุเขนะจะนะมามีมาจะมหาลาภาอุอากสะนะชาลีติตปะติติปวันตุเตสัพเพชนาพหูอิทธิเศรษฐีเศรษฐินีวาอาคัจฉายะอาคัจฉทาเอหิธนัง สัพเพชนะ
รถเปิดตูเลย แหกเลย
เป็นสุขมีสุขภาพแข็งแรงมีโชคมีลาภปราศจากโรคภัย โทษโทษ
โอ้โหลูกศิษย์
ชีวิต ไปที่ไหน ชีวิตแข็งแรงพลังกาย
เปิดวันนี้ครับ
Phusangtawan จงเจริญ
อ้าว
ก็ติดถนนนะ20 ไร่80 ล้าน ให้เขารวยเลยไหมล่ะ
รถเปิดห้องเลย พ่อนิมนต์พักที่เลยครับ
เหรอ
ครับเดี๋ยวฉันข้าวที่เลยครับพ่อ
อ๋อให้ฉันที่นี่เลย
เป็นส่วนตัวเลยนะพ่อ
นี่ห้อง VIP
อ้าวได้เลย
วันนี้ก็อยู่
ไปข้ามไปกันกัน นี่ก็ใกล้ๆกัน เชิญครับ
จับภาพ
ตากล้องในมือหนึ่งนี่นะ แค่นี้กัน น้ำ จานข้าว
นอนขวางรถเลยนี่ท่านเจ้าคุณ
พ่อเปิดให้เรา
ไปแล้ว
ครับ
ไปแล้ว
ไม่ต้องซิ่งนะจะกลับไปหาตัวเล็ก
160พอไม่ต้องซิ่ง โน้ตหลวงพ่อบอกไปแล้ว
มากาพ่อ
นี่จ้ะ
ไปแล้วครับ
เฮ้ยสวัสดี อะไรนะ จะได้เงินมากี่คนลงไปไหน
ก็สวยหมดถ่ายหมดเลยก็หนูจะ
ยังถ่ายอยู่
ให้ดีถ่ายตอนหนูขี้ด้วยหน่อยจะดี
ไม่ work แน่
เดี๋ยว
พี่แฟมนานไป
ความคุ้นเคยกันอยู่ มันเป็นอะไรบางอย่างอะไรบางอย่าง ทุกคืนคนหนึ่งมันเหน็ดมันคิดอะไร ไกลๆที่เป็นเพื่อนกัน
มีการทดสอบเครื่องเสียงครับ มีแฟลชด้วยเหรอ
คน ที่จะคอยร่วมทุกข์ใจ และไม่ทิ้งฉันไว้ลำพังไว้ใจ ให้คนอื่น อยากฝากชีวิต และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนเดียว หนึ่งจากในร้าน ได้มาร่วมทางเดิน ให้ดวงใจฉันได้เจอกับเรา มีกี่คนให้เชื่อใจ ในชีวิตที่ และหนึ่งในนั้น ก็คือเธอคนเดียวได้พบกันจากหนึ่งในร้อย อยากบอกว่า รักเธออีกครั้ง ก็คือเธอคนนี้
เอาแล้วมึงกูจะปล่อยเลย
โชคดี ที่เราได้พบกันจากหนึ่งในร้อย หนึ่งจากในล้าน